ความสำเร็จใดใดในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร มีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีด ดำงานะครับนะก็คือ ฝักไม้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนั้นก็จะเป็นมีดจักรนารายณ์นะครับนะ ส่วนวางไว้นะครับฝั่งขวามือนะครับของท่านผู้ชมนะก็จะเป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้นะก็อีกเล่มหนึ่งนะครับนะก็มาวาง ให้ท่าน เขาเรียกว่าเป็น background ให้ท่านได้ชมไปด้วยนะครับแต่จะมาเปิดนะครับให้ท่านได้ดูจริงๆจะเป็นมีด ปากกานะครับด้ามงานะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลของเรานะ อ่านะครับนะ เอาละครับวันนี้นะครับก็จะ ขออนุญาตนะครับก็จะหยิบนะเป็น มีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดเล่มนี้มาให้ท่านได้รับชมเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะ เอาวางดินสอนะครับนะเอาไว้นะ อ่านี่นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดด้ามงานะ ฝักไม้นะครับนะเป็นมีดปากกาอีกเล่มหนึ่งนะต้องเรียกว่า เป็นมีดที่หาชมกันได้ยากนะครับนะ อ่านี่ด้ามงานะครับนะเล็กๆนะครับนะจิ๋วๆนะอันนี้ขยายให้ ท่านได้เห็นให้ท่านได้ดูนะครับนะ อ่าเป็น ตรงกันนะครับหรือว่าแหมรัดนะ ก็จะเป็นในส่วนของอลูมิเนียมนะครับนะเป็นขาปินโตนะ ก็คนในยุคนั้นสมัยนั้นก็จะ เขาเรียกว่าส่วนใหญ่เป็นวัสดุนะครับนะจะเป็น เน้นเชือกนะกับพวกเนี่ยนะครับนะขาปินโตนะวัสดุในยุคก่อนสมัยก่อนนะ อ่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับซูมให้ท่านได้ดูรายละเอียดนะ อ่านี่นะครับนะ ทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับเวลาผมมาทำคลิปเนี่ยผมจะเน้นซูมนะ อ่าบางทีอาจจะไม่ได้ดูเต็มด้ามเต็มฝักนะครับนะ อ่าหากท่านไหนที่อยากจะดูเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบนะ ท่านก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับนะ ผมได้นะครับนะแอดไลน์แล้วก็ แคปหน้าจอนะครับนะ อยากจะชมมีดนะครับแต่ละเล่มได้เลยนะครับได้เลยสมมติว่าท่านอยากจะดูเล่มนี้นะครับนะ ก็ ดูว่าเป็น อี พี ที่เท่าไหร่นะครับนะแต่ อี พี นี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้าห้านะครับนะ หนึ่งสามห้าสี่หนึ่งสามห้าสี่นะ ท่านก็แคปหน้าจอนะครับนะก็ขอชม มีดเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบนะผมจะมีภาพถ่ายนะไว้ทุกเล่มนะครับนะ เป็นภาพนิ่งนะครับนะมีภาพถ่ายทุกเล่มเป็นภาพนิ่งนะ แต่เวลามาทำคลิปนี่ผมจะเน้นนะครับนะซูมให้ท่านได้ อ่านรายละเอียดนะครับรายละเอียดก็ จะมีด้วยกันอยู่สามส่วนนะครับนะ ถ้าท่านจะดูฝักก็ต้องดูว่า นะฝักนี้เป็นไม้เก่านะครับนะ มีความเป็นธรรมชาติมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ ก็ ต้องไปดูนะครับก็เรียกว่า เต็มด้ามเต็มฝักได้นะส่วนถ้าจะดูด้ามนะครับนะนี่ก็นะ ก็ ดูได้ทั้งหมดนะครับดูทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่เวลามาทำคลิปนี่ก็จะ เน้นซูมนะครับนะจะเน้นซูมนะ จะเน้นซูมให้ท่านได้เห็นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก็จะ เขาเรียกว่าดึงใบออกมานะครับนะ อ่านี่นะครับนะก็ นะจะแน่นนิดหนึ่งนะครับจะแน่นนิดหนึ่งนะ อ่าก็ เอาละนะครับนะนี่ที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นเสมาใบโพนะ เต็มใบนะครับนะเป็นเสมาเปลวเพลิงนะ อ่านี่นะครับเสมาใบโพเปลวเพลิงที่สำคัญนั้นนะครับนะ สัญลักษณ์ที่ชัดเจนเลยนะครับถ้าเป็นมีดหมอหลวงพ่อรุ่งนั้น ก็จะถูกฝังตะกรุดนะครับนะเอาไว้นะนี่เป็นตะกรุดนะครับนะ เป็นตะกรุดมีเล่มนี้เป็นตะกรุดโทนนะครับนะ อ่าเฉพาะใบของมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่ อ่า สองจุดห้า นะครับนะยาวนะเฉพาะใบนะ สองจุดห้า รวมด้ามฝักก็ อยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับอยู่ที่ ห้า นิ้วเลยนะ เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะทั้งสองด้านนะเป็นเสมาเปลวเพลิงตะกรุดนะครับนะ ดอกขนาดใหญ่อยู่บนสันมีดนะ ที่สำคัญสันมีดนะครับก็จะหนามากนะ แล้วก็จะเป็นสันปลาหมอนะครับนะ อยู่ตรง สันมีดนะครับนะนี่นะก็นี่ครับ เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านรับชมนะครับนะ ตลอดนะครับตลอดนะนี่ก็นะครับนะ เป็นสันมีดนอกจากจะหนาแล้วนะครับเป็นสันปลาหมอตลอดแนวนะ อันนี้ก็พยายามจะให้ท่านได้ดูในส่วนของรายละเอียดนะครับนะ ให้ครบถ้วนนะให้ครบถ้วนนะครับเราไม่มีอะไรที่จะต้องมาปิดบังกันนะ ให้ท่านเห็นแบบจัดๆนะครับนะแล้วก็ค่อยๆอ่านค่อยๆพิจารณานะครับนะว่ามีความเก่า จริงแค่ไหนมีความเป็นธรรมชาติมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ ผมว่านะครับถ้าจะให้ผมพูดเนี่ยผมก็พูดได้หมดนั่นแหละนะ อ่านะครับนะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนะครับแต่ถ้าพูดไปแล้วของมันไม่ใช่ผมก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ เพราะนั้นผมอยากจะให้คนที่บอกว่าใช่เนี่ยคือท่านผู้ชมมากกว่านะ อ่าถ้าดูแล้วไม่ใช่ถ้ามองว่านะครับนะมัน อมองตรงไหนอย่างไรก็ไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลานะ อ่านะครับนะก่อนเช่าหาบูชาผมก็พยายามที่จะบอกตลอดนะครับนะ อ่าไม่ใช่อยู่ๆจะรีบร้อนนะครับนะต้องพิจารณาต้อง ดูองค์ประกอบนะครับนะให้ครบถ้วนนะให้ครบถ้วนนะที่สำคัญนั้นมันจะเป็นในเรื่องของ อ่าฝักด้ามนะครับนะแม้กระทั่งใบนี่จะต้องมีความสมบูรณ์นะจะไม่โยกคลอนนะ ต้องมีความสมบูรณ์ทุกส่วนว่ากันง่ายนะครับจริงๆแล้วส่วนใหญ่นะครับมีดที่ผมได้ เลือกเข้ามาอยู่ใน ตัวผมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นมีดที่มีความสมบูรณ์นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝักด้ามนะครับใบนะ ไม่มีการโยกคอนนะครับนะ ที่สำคัญแหมรัดต่างๆนะครับนะก็คือมาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนั้นนะ ผมเป็นคนที่นะครับนะคัดสรรนะเป็นคนที่คัดเลือกเข้ามานะถ้าไม่สมบูรณ์ก็ จะไม่ได้คัดเลือกเข้ามาไว้นะครับนะส่วนใหญ่มีดทุกทุกเล่มเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุงหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยก็ตามนะ อ่าหรือแม้กระทั่งหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับนะ อ่าทุกเล่มนะครับที่เลือกเข้ามานั้นเป็นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยจะมีความ สมบูรณ์อยู่แปด แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะหรือว่าเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปว่ากันง่ายนะครับนะ ถ้าเป็นมีดที่ ไม่สมบูรณ์ก็จะไม่ได้ นำเข้ามานะครับนะ เพราะนั้นมีดทุกเล่มนะครับก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะครับมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีว่ากันง่ายนะ โดยเฉพาะมีดเล่มนี้นะครับนะท่านลองอ่านนะครับนะในเรื่องของความเก่าคาบใครนะความเป็นธรรมชาตินะ มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับนะท่านเท่านั้นแหละนะครับนะจะเป็นผู้บอกว่าใช่ไม่ใช่นะ อ่านะครับนะผมอยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ อ่าก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับนะ อ่าเมื่อดูแล้วเห็นว่าใช่ก็อยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับนะกันก็สามารถที่จะ กดเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ก็ กดเข้ามาได้เลยนะครับเปิดทุกวันนะครับเปิดตลอดเวลานะครับไม่เคยปิดสายเลยนะ อ่านะครับนะ อ่าก็ อ่าอย่าลืมนะครับนะก็ติดต่อกันเข้ามานะ ก่อนเช่าหาบูชานะครับก็ผมเน้นนะผมเน้นนะครับนะก็คือ อ่าไม่อยากให้มีปัญหานะ อ่าต้องอ่านให้ละเอียดนะครับนะต้องพิจารณาให้ดีนะ อ่าก็โดยเฉพาะก็คือ ท่านใหม่ๆนะครับนะไม่ต้องรีบร้อนนะดูให้มั่นใจดูจนมั่นใจนะครับนะค่อยว่ากันนะค่อยเช่าหาบูชาว่ากันง่ายนะ ก็เรียนอย่างนั้นนะครับนะที่สำคัญนะครับคนที่เข้ามาขอ บูชานะครับก็จะมีเยอะนะครับมีเยอะมากเลยแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะ เขาเรียกว่าเลือกแบ่งนะครับนะต้องเอาคนที่มีความรู้ก่อนนะ หากคนไหนที่ยังไม่มีความรู้ก็จะไม่ได้แบ่งนะครับนะก็เนื่องจากว่าแบ่งไปแล้วก็ จะไปเป็นประเด็นจะไปเป็นปัญหาว่ากันง่ายนะครับนะ คนที่ยังไม่คู่ควรนะครับนะ ผมเองก็เข้ามาทำตรงนี้นะครับนะก็มาทำหน้าที่ก็คืออยากจะส่งต่อนะ ของดีๆนะครับนะไปยังผู้ที่คู่ควรนะ นะครับนะต้องต้องเรียนตรงๆอย่างนั้นแหละนะ อ่านี่นะครับนะก็เรียกว่า มีมนต์เสน่ห์มีความงดงามมากสำหรับมีดเล่มนี้นะ ทีนี้เราไปดูในส่วนของกันนะครับนะกันก็นะ ของมีดนะครับนะทุกเล่มก็ถือว่าเป็น จุดหนึ่งเรียกว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับนะในส่วนของกันนะ ก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อหรือว่าแผ่นตะกรุดต่างๆนะ ก็จะถูกบรรจุเอาไว้ที่กันนะครับนะ ก็เมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะ อ่านี่นะครับนะเป็นอ่าปิดแน่นปึ๊กเลยนะครับนะ งาน ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับต้องต้องอย่างนั้นนะ อาจจะเห็นแผ่นตะกรุดอยู่นะครับนะแผ่นเป็นสี่เหลี่ยมนะเล็กๆอยู่นั่นนะ อ่านะครับนะที่ท่านนี่นะครับนี่นี่นะเป็นนี่แผ่นตะกรุดนะครับโผล่มานิดๆนะ อ่าก็มาให้ท่านได้เห็นนะครับนะแต่ นี่นะครับนะเรียกว่า งดงามมากนะครับงดงามมากสำหรับมีดเล่มนี้นะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ สิบสองกับ ยี่สิบเก้า วินาทีนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อ่าอย่าลืมนะครับหากชมแล้วนะครับนะเมื่อท่านเห็นว่า เป็นประโยชน์นะครับนะต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์นะครับนะกดติดตามนะ หรือท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหน ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับนะอย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงคนเดียวนะครับนะหมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ